และในทัวร์นาเมนต์เนี้ยผมว่ากรีนอ่ะ ความรู้สึกผมนะ ในซีซั่นนี้ที่จะถึงนี้ผมว่ากรีนจะ เป็นผู้เล่นที่เล่นยากที่สุดในทีมนะตอนนี้ ดูจาก stat ตอนซ้อมนะดูจาก stat ตอนซ้อมนะคือผมมีการเก็บ stat ใน Excel ผมมีการเก็บ stat ในโปรแกรม Analysis นะครับ ในทัวร์นาเมนต์เนี้ย ถ้าดูจากตอนซ้อมนะตอนนี้นะ ธนวัฒน์น่ากลัวมากนะฮะอีกเรื่องหนึ่งที่ผมอยากจะแชร์เรื่องนี้นะ น้องไทเกส TS เนี่ยบอกว่าขอแชร์นึงครับผมได้ยินมาบ่อยกับการที่บอกคนในทีมว่าฟังฟังฟังกูหน่อยฟังฟัง เอานะก็อย่างที่บอกครับมีผมวางแผนไว้แล้วสำหรับ PUBG อ่ะมันขึ้นอยู่กับปีหน้า PUBG จะเป็นยังไงต่อด้วยนะครับ
ผมจะกดไลค์มิดได้เลยไหม
เลยเพราะว่าถ้าปีหน้า PUBG MiTH PUBG ยังหมายถึงว่า PUBG ยังคงมีทัวร์นาเมนต์แผนทัวร์นาเมนต์ตลอดทั้งปี อย่างเงี้ยผมก็มีแผนที่จะ สมมติถ้าปีนี้มันไม่ได้ success เรื่อง PCS หรือการได้ไประดับโลกอ่ะก็คงต้องเปลี่ยนแม้กระทั่งตัวผมเองอาจจะถอยออกไปและอาจจะเป็นโค้ชที่มีประสบการณ์มากกว่าผม
เออ
โยนก่อนกูโยนก่อนแล้วไอ้เหี้ยเหนื่อย เฮ้ยแต่ว่า ตอนนี้MiTH PUBG ดีขึ้นนะเว้ยบอกก่อนเลย
ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด
ใช่ตั้งแต่มี Jacob อ่ะ อันนี้อยากฝากเลยอ่ะเวลาเราทำงานนะเนาะมันก็ต้องมีการวางแผนด้วยนะครับ <coughs> บางทีจะให้มันมาสำเร็จแบบไอ้เหี้ยเร็ววันนี้มันคงเป็นไม่ได้ครับ นะแต่ว่าอยากให้ดูถึงรากฐานมากกว่าเช่นเรามีการสร้างชุด Academy เราเริ่มมีการสร้างชุด Academy เพื่อเติมให้กับชุดใหญ่เราเริ่มมีการซื้อตัวผู้เล่นจาก สิ่งที่เราขาดหายและมีการดู stat ในการซื้อแบบจริงจัง ที่ไม่ได้ซื้อแบบที่ผ่านมาแล้วเพราะก่อนหน้านี้มันเป็นธุรกิจแบบ เขาเรียกพี่น้องอ่ะเฮ้ยเพื่อนกันอยากได้คนนี้ <coughs> ก็เอามาอะไรอย่างเงี้ยผมว่าอันนี้มันคือการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญของ MiTH นะใครที่เป็นแฟนคลับ
อืม
MiTH อ่ะผมก็อยากให้ดูเรื่องนี้ด้วยไม่ใช่จะไปเสพแต่ว่าเฮ้ยอยากให้ได้ไปนู่นไปนี่อันนี้ผมว่ามันคือปลายทางที่ดีแหละครับแต่ว่าอยากให้ดูถึงระบบการทำงานด้วยเฮ้ยเริ่มจริงจังมากขึ้นเริ่มมีการลงทุนมากขึ้นเริ่มมีการเปิดหาผู้เล่นมากขึ้นเพื่อที่จะได้ดูแลแฟนคลับให้แบบได้รับความรู้สึกเดิมๆอีกครั้งหนึ่งแต่ว่ามันไม่ใช่จะแบบคือเขาไม่ขายมันก็จบไง บางอย่างสิ่งที่เราอยากซื้อเขาไม่ขายก็จบแต่อยากให้ดูวิธีการทำงานด้วยที่มีการพัฒนาขึ้นนะครับแบบดูควบคู่กันไปอ่ะ
อืม
มิตรหลักดูดีขึ้นครับสำหรับความคิดผม ดูดีขึ้น ใครที่ดูเกมเป็นเราไม่ได้อยู่รวมกันแล้วนะฮะตอนนี้ คุณจะได้เข้าใจสักทีว่าไอการอยู่รวมกันหรือการอยู่แยกกันเนี่ยมันอยู่ที่ผู้เล่นด้วยมันไม่ได้อยู่ที่แนวทางอย่างเดียวคือสมมติผมบอกอยากให้แยกกันเล่นไอ้เหี้ยแยกกันน็อกไม่พักไอ้สัตว์เล่นยังไงอะ ทำไมถึงดึงโค้ชช้างมาคุม MiTH A ล่ะครับ จริงๆตอนที่ดึง ขึ้นมาเป็นเอาจริงผมไม่ได้สร้างแค่ MiTH A นะบางทีโค้ชช้างอาจจะเป็นโค้ชชุดใหญ่ในอนาคตก็ได้คือมันปูพื้นฐานตั้งแต่โค้ชแล้วครับแต่ว่าทำไมถึงเลือกโค้ชช้างผมไม่ได้เลือกนะครับเขาเลือกผม คือช้างเนี่ยเป็นคนแรกที่กล้าโทรหาผม คือมันโทรมาแล้วบอกว่าพี่ผมมีเรื่องปรึกษา เรารู้จักกันแบบนี้นะผมไม่เคยรู้จักเขาเป็นการส่วนตัวเขาไม่รู้ได้เบอร์ผมมายังไงเขาก็โทรหาผมแล้วก็เปิดประเด็นมาว่าขอปรึกษาผมเรื่องการเป็นโค้ช
ไม่รู้เหมือนกัน ไม่รู้ของใคร
ก็เลยได้คุยกัน
แต่ผมคิดว่า
ผมก็เลยรู้สึกว่า
น่าจะ
น้องคนนี้มีความตั้งใจดีก็เลยเลือกเขาครับ
ของผม ไม่น่าเป็นของผมหรอก
แต่ผมแค่รู้สึกว่าเขาเป็นคนเลือกผมนะผมไม่ได้เลือกเขา ถ้ามี PUBG PC ได้ไป PCN 5และได้แชมป์สุดท้ายไป PGC ครับPGC ฮะ PGC พูดยากครับก็ต้องดูกันต่อไปบางที ผมใช้คำนี้นะบางที นักแข่งเราทำให้สโมสรเราสำเร็จเนี่ยมันก็ส่วนหนึ่งนะครับแต่ว่า มันก็ต้องเติมความแข็งแกร่งไหมอันนั้นก็ต้องดูอีกเรื่องนะ น้องๆมันอยู่กับสัจธรรมบนโลกป่ะสมมุติลิเวอร์พูลได้แชมป์ มันไม่ใช่ว่าจะยึดนักเตะชุดนี้ไปตลอดกาลมันก็ต้องเติมเพื่อความแข็งแกร่งในการป้องกันแชมป์ นะครับถามว่าถ้า MiTH PUBG เป็นแชมป์แล้วยังเปลี่ยนผู้เล่นไหมผมตอบตอนนี้ไม่ได้แต่ถ้าอยากเสริมไหมยังอยากเสริมอยู่ ในผลงานระยะยาวครับ อย่างที่ผมบอกครับผมเอา Jacob เข้ามาทุกคนบอกว่าผมเอามาปาระเบิดไม่ใช่นะครับเพราะว่า Jacob เข้ามา1 stat การเล่นของเขาดี2เพราะว่าเขาจะมาเติมเต็มมุมมองใหม่ๆ ให้กับผมให้กับทีม ก็มันต้องสร้างรากฐานนะครับบางทีแต่ละคนชอบดูว่าเอาคนนั้นออกทำไมคนนี้ออกทำไมแต่ว่า มันจะสวนทางกันอยู่แล้วนะ คือคนที่บริหารก็จะเป็นคนที่โดนเกลียดที่สุดแต่ไม่มีใครที่เข้าใจเลยอะไรอย่างเงี้ยอย่างหลายๆคนอายุเยอะแล้วครับผมก็ต้องถ่ายสายเลือดเพื่อให้กับ สโมสรและสังกัดมันอยู่ได้มั่นคงมากขึ้น นะครับแต่ว่าเราไม่ใช่เราไม่ได้เห็นผลประโยชน์ที่เขาสร้างให้กับสโมสรนะครับวันหนึ่งเราอาจจะได้กลับมาทำงานกับ คนที่เคยออกจาก MiTH ไปก็ได้ในฐานะคนทำงานสตรีมเมอร์หรือด้านอื่นๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ทำไม ผู้เล่นต่างชาติไม่ต้องเปลี่ยนผมบอกฮะการทำทีมมันไม่ได้มีใครอยากเปลี่ยนตัวบ่อยๆผมทำทีมมาก่อนผมก็ไม่เคยเปลี่ยนผู้เล่นเลยนะครับ ผมเล่นเคาน์เตอร์มาไม่เปลี่ยนแค่ครั้งเดียวเลย ครั้งเดียวเลยนอกนั้นใช้ชุดเดิมยาวมาโดยตลอดนะครับ มันเปลี่ยนยากครับเปลี่ยนแล้วมันก็เสี่ยงแต่ว่าอย่างที่บอกครับผมใช้คำว่าเสริมดีกว่าแต่ไม่การเสริมมันเสริมมาคนนึงอย่างเงี้ยมันไม่ได้เปลี่ยนไป
หนูขอน้ำแข็ง
ยกชุด อย่างที่บอกครับว่า หลายๆคนเนี่ยมองเงี้ยกรีนเนี้ยพิสูจน์ตัวเองมาสุดๆเลยเคยดูถูกเรื่อง32 damage ใช่ไหม จนมาถึงตอนนี้พิสูจน์ตัวเองได้ผมก็อยากให้น้องมองอีกมุมหนึ่งด้วยนะครับคือมุมนึงเนี่ยแน่นอนแหละกรีนมันไม่ยอมแพ้อันนี้เป็นข้อดีของกรีนแล้วก็มีความรับผิดชอบสูง อันนี้ก็คือข้อดีของเขาเวลาเราทำอะไรต้องวิเคราะห์หลายอย่างครับแต่น้องๆต้องดูด้วยว่าทำไมตอนนั้นกรีนถึงได้แค่32 damage รูปแบบการเล่นมันไม่ชัดหรือเปล่าหน้าที่มันไม่ได้ถูกกำหนดหรือเปล่ากรีนทำหน้าที่เกินหน้าที่ตัวเองไปหรือเปล่ามันเลยทำให้ตัวเองเล่นได้แย่ขนาดนั้น ปัจจุบันกรีนเล่นได้ดีขึ้นเนี่ยเพราะอะไรอาจจะมีคนอื่นที่เข้ามา support กรีนอาจจะเล่นในโฟกัสในจุดที่ตัวเองโฟกัสแค่นิดเดียวไม่ได้โฟกัสเยอะเหมือนเมื่อก่อนแล้วไม่ต้องคิดถึงเรื่องอื่นอะไรเงี้ย มันมีหลายอย่างที่ต้องคิดควบคู่กันไปด้วยนะครับมันคิดในมุมมองเดียวไม่ค่อยได้เนาะ ใช่ครับก็น้องๆรุ่นใหม่ผมก็อยากให้ดูทัศนคติของกรีนนะการเป็นผู้เล่นมืออาชีพอะไรเงี้ยแต่ว่ามันก็ยังมีบางอย่างที่ กรีนยังมีปัญหาอยู่ นั่นคือเรื่องอารมณ์นะครับ แต่กรีนดีขึ้นเยอะแล้วครับแต่ว่าก็ต้อง เขาเรียกอะไรต้องควบคุมตัวเองให้ได้ดีกว่านี้อีกนะ และในทัวร์นาเมนต์เนี้ยผมว่ากรีนอะ ความรู้สึกผมนะ ในซีซั่นนี้ที่จะถึงนี้ผมว่ากรีนจะ เป็นผู้เล่นที่เล่นยากที่สุดในทีมนะตอนนี้ครับเพราะว่าสไตล์ของทีมมีปรับเปลี่ยนไปนิดหน่อย แล้วกรีนเนี่ยไม่ค่อยถนัดกับรูปแบบแบบนี้เท่าไหร่ ใช่แต่ตอนนี้ก็ถือว่าทำได้ดีอยู่ครับ ดูจาก stat ตอนซ้อมนะดูจาก stat ตอนซ้อมนะคือผมมีการเก็บ stat ใน Excel ผมมีการเก็บ stat ในโปรแกรม Analysis นะครับ ในทัวร์นาเมนต์เนี้ย ถ้าดูจากตอนซ้อมนะตอนนี้นะ ธนวัฒน์น่ากลัวมากนะฮะน่ากลัวน่ากลัว หน้ามันก็น่ากลัวอยู่แล้วด้วย ครับก็ขอบคุณหลายๆคนแชร์ความคิดเห็นได้นะหลายคนบอกว่าเงี้ยพี่ผมจะเสนอว่าพี่คำพูดในทีมอาจจะดูกระแทกกันเกินไปถ้าลดลงมาได้มันจะ relax มากขึ้น
รอ
ก็มีส่วนนะครับแต่อันนี้มันเป็น character บุคคลว่ะมันไปควบคุมยากไว้น้อง สมมติผมเป็นคน hardcore เงี้ย ผมก็ได้แต่ใจเย็นลงนะแต่การพูดผมก็จะเป็นแบบเดิม อะไรอย่างเงี้ย มันเป็นสิ่งที่ควบคุมยากครับแต่ผมเชื่อว่าความเป็นมืออาชีพอ่ะมันน่าจะการทำงานร่วมกันน่าจะไม่มีใครไปถึงขั้นขนาดที่ต้องทะเลาะกันอะไรแบบนั้น จะไปควบคุมในมุมนั้นมากกว่าแต่ถ้าจะไป fix ขนาดที่แบบเฮ้ยมึงอย่าพูดอะไรที่มันรุนแรงเนี่ยความเป็นตัวตนเขาจะหายไปด้วยนะ
ที การเกียร์ เข้าแบบเบี้ยวเอียงขวาเอียงซ้ายสมมติเอียงขวามากแล้วให้มันกัดกดกัดทีละสองที
แล้วเขาจะคิดเรื่องนี้ค่อนข้างเยอะ ผมก็เลยไม่อยากไปควบคุมอะไรแบบนั้นมาก นะครับ พี่ว่าในอนาคตมีโอกาสที่มีผู้เล่นต่างชาติเข้ามาในตลาดของไทยมากขึ้นผมว่าก็มีนะ อาจจะมีนะ แต่สิ่งแรกที่ผมอยากมีเลยอ่ะสำหรับคนต่างประเทศอ่ะผมอยากได้โค้ชต่างประเทศว่ะ
แต่วัยรุ่น ต้องด่า แบบมึงต้อง
พยายามให้น้องที่เป็นเพื่อนที่เกาหลีที่เคยเจอกันที่เยอรมันอ่ะ
มันต้องมีอย่างเงี้ยมันจะแบบ
ติดต่อให้อยู่ศึกษาให้อยู่ว่า มันมีโค้ชเกาหลีคนไหนบ้างไหมที่สามารถทำงานที่ไทยได้อะไรเงี้ยอยากครับอยาก บางทีเราต้องเรียนรู้นะครับอยู่กับที่ไม่ได้บางทีเรายึดติดอยู่กับภาพเดิมๆไม่ได้อย่างเช่น โค้ชคนไทยอะไรเงี้ยบางทีเราไม่ได้บอกโค้ชคนไทยไม่เก่งนะครับก็เก่งครับแต่ว่าอย่างที่บอกคือเราก็ต้องเปิดหาอะไรใหม่ๆอยู่ตลอดเวลาด้วย อยากเห็นโค้ชเกาหลีมาเป็นโค้ชทีมไทย
เดี๋ยวคนเขาเอาไปใช้หรอก
ไม่เป็นไรฮะมีตังจ้างก็ลุยเลย เพราะแม่งก็เสี่ยงเหมือนกันผมบอกให้นะครับมันไม่ใช่ว่าแบบโค้ชต่างประเทศมันก็จะดีนะบางทีเขา hardcore กว่าคนไทยอ่ะเขามาถึงเขาบอกเฮ้ยมึงต้องนอน9 โมงเอ้ยนอน3 ทุ่มตื่นตี 5 ออกกำลังกายก่อนไอ้เหี้ยเด็กลาออกก็มีนะ
อืม
คือมันไม่ใช่มีข้อดีอย่างเดียวนะบางทีมันจะมีข้อเสียด้วยแต่คราวนี้มันขึ้นอยู่กับเราจะ
อืม
balance มันยังไงอีกเรื่องนึงที่ผมอยากจะแชร์เรื่องนี้นะ น้องไทเกส TS เนี่ยบอกว่าขอแชร์นึงครับผมได้ยินมาบ่อยกับการที่บอกคนในทีมว่าฟังฟังฟังกูหน่อยฟังฟัง แล้วพูดข่าวเพียงเล็กน้อยการสั่งแผนทำไมพูดธรรมดาเหมือนคนทั่วไปไม่ได้อันนี้น้องๆพิมพ์งงๆเหมือนกันนะแต่ผมเข้าใจว่าน้องจะสื่อว่าอะไร คือผมพูดจริงนะอันนี้มันเป็นเอกลักษณ์ของทีมมันเป็นเรื่องของทีมที่แม่งไม่เหมือนกันอ่ะผมบอกตรงนะMiTH แม่งเป็นทีมที่โวยวายไป มันเป็นทีมที่โวยวายไหมผมบอกก่อน เพราะงั้นการคุมของแต่ละทีมมันแตกต่างกันอ่ะหมายถึงผู้เล่นในทีมนะแต่ถ้ามันเป็นผู้เล่นที่แม่งเข้าใจง่ายผมใช้คำว่าเข้าใจง่าย skill play สูงสุดๆมันไม่ต้องพูดอะไรเยอะฮะมันแค่บอกไปบ้านนี้ ไปบ้านนี้ไปบ้านนั้น ถอยดูหลังให้คนมันรู้แต่คือ MiTH ชุดนี้มันยังไม่ได้แบบโอ้โห flexible อะไรได้ขนาดนั้น